สวัสดีครับวันนี้นะครับมาในเรื่องของหลักการออกแบบพื้นนะครับ จี เอส นะครับคำว่า จี เอส ก็คือ Ground Slab นะครับแล้วก็หลักการออกแบบถนนด้วยนะครับทั้งพื้นบนดินแล้วก็ถนนเนี่ยมันจะมีหลักการเหมือนกัน step ที่หนึ่งนะครับของการออกแบบเนี่ยนะครับก็ในเรื่องของความหนานะครับความหนา ต่ำที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะครับแล้วก็ สูงที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยนะครับความหนาน้อยที่สุดเนี่ยควรกำหนดที่ สิบห้าเซนติเมตร ทีนี้เรามาดูนะครับขนาดของแผ่นพื้นนะครับ ด้านกว้างนะครับอันนี้คือด้านกว้างกับด้านยาวนะครับ จะกำหนดให้ไม่เกินนะครับสามสิบเท่าของความหนาหมายความว่าถ้าถนนหนา สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ด้านยาวนะครับอันนี้คือด้านยาวนะฮะ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า เมตรนะครับ สี่จุดห้า เมตรเพราะฉะนั้นถนนของเรานะจะสังเกตดูนะครับมันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะฮะ การตัวแผ่นๆเนี่ยก็คือเราก็จะกำหนดในเรื่องของรอยต่อ ทีนี้นะครับหลักการสำคัญนะครับก็คือข้อสามนี่แหละนะครับไม่ว่าพื้น จี เอส หรือพื้นถนนเนี่ย น้ำหนักนะน้ำหนักของของวัสดุเองนะครับของคอนกรีตเองเนี่ย จะถ่ายลงพื้นโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นดินที่รับเนี่ย นะครับจะต้องเขาเรียกว่ามีความสามารถมากพอนะครับในการที่จะรับน้ำหนัก อย่างต่ำสุดนะครับควรจะกำหนดที่ห้าตันต่อตารางเมตร เรามาดูถนนบ้างนะครับนะฮะสังเกตดูนะครับตัวถนนเนี่ย อันนี้ ตัวถนนเนี่ยจะต้องวางอยู่บนชั้นนะครับอันนี้คือชั้นทรายนะครับแล้วก็รองพื้นทางเนี่ยก็คือดินลูกรัง จะต้องทำการบดอัดนะครับชั้นทรายกับดินลูกรังให้แน่นก่อนนะครับถึงจะวางในชั้นของผิวถนนได้ step ที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของเหล็กกันร้าวนะครับ ในเรื่องของการออกแบบถนนแล้วก็ พื้นบนดินเนี่ย คอนกรีตเนี่ยจะจะวางอยู่ในชั้นดินที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น คอนกรีตเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือเขารับแรงกดได้ดีแต่รับแรงดึงไม่ได้นะครับแรงดึงนะครับมันจะเกิดเนื่องจากอาจจะเป็นในเรื่องของการยืดหดตัวนะครับพอยืดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแรงดึงแรงดึงก็จะทำให้คอนกรีตแตกร้าวได้นะครับเพราะฉะนั้น ในคอนกรีตหรือถนนเนี่ยจะต้องใส่ Y mate นะครับ Y mate เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ อย่างน้อยนะครับ พื้นที่ของเหล็กเนี่ยนะครับต้องมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด บี ที นะครับ B ก็คือ ด้านของความกว้างแล้วก็ความ T ก็คือความลึกนะครับ อนอกจาก Y mate แล้วนะครับเราสามารถใช้เป็นเหล็กเส้นกลมหรือข้ออ้อยนะครับมาเป็นเหล็กตะแกรงได้ เอส ที นะครับตัวนี้ slab on ground นะครับ ตัวนี้นะครับกว้างกว้าง กว้าง B นะครับลึก D นะเพราะฉะนั้น เอ เอส ที นะครับเหล็ก temperature ของเหล็กเส้นกลมก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า B คูณ D นะครับ B คูณด้วย D อ่าแล้วก็ของเหล็กข้ออ้อยก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ B คูณ D อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากออกแบบพื้นนะครับ หนาสัก สิบ เซนนะครับ จะใช้เหล็กอ่า temperature หรือเหล็กเหล็กเส้นกลมเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ เราก็มาดูนะครับ เอ เอส ที นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ก็คืออ่าเราให้คิดว่าด้านกว้าง หนึ่งร้อย นะครับ อ่าคูณด้วย สิบ ก็คือความหนา สิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้น เอ เอส ที ก็จะออกมา สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับนะฮะต่อ หนึ่งร้อย นะครับ ต่อ หนึ่งร้อย เซนนะครับนะต่อ หนึ่งร้อย เซนนะครับอันนี้ บี ดี นะครับอ่าต่อ หนึ่งร้อย เมตรตรงนี้อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ลองเลือกนะครับ ใช้เหล็ก เก้า นะครับนะลองเหล็ก เก้า ดู อ่าว่านะครับ อ่า เหล็ก เก้า นะครับสมมติว่าใน หนึ่ง เมตรเนี่ยถ้าเราห่างสัก สามสิบ เซนนะครับ สามสิบ เซนนะครับเราก็ใช้เหล็กประมาณ สี่ เส้น นะฮะเมื่อกี้เราที่เราต้องการเนี่ยก็คือ เอ เอส ที ครับ สองจุดห้า ใช่ไหมครับเราก็มาดูว่า ถ้าสัก หนึ่ง เมตรเนี่ยใช้ประมาณ สี่ เส้นเนี่ยนะครับก็ดูว่า สี่ เส้นของเหล็กเบอร์ เก้า นะครับก็อยู่อยู่ที่ สองจุดห้าสี่ นะครับ สองจุดห้าสี่ ก็มากกว่า สองจุดห้า ก็โอเคนะครับก็ฉะนั้นใช้เหล็ก เก้า นะครับ แอส สามสิบ อ่า แล้วตรงระหว่างรอยต่อนะครับควรให้ อ่าคานหรือ หรือแผ่นพื้นของเราเนี่ยนะครับหรือถนนของเราเนี่ยแยกออกจากกันนะครับเพราะว่าจะได้หลีกเลี่ยงของการทรุดตัวไม่เท่ากัน ทีนี้มาดูนะครับในแบบมาตรฐานเนี่ยมันจะมีการเสริมเหล็กที่เราเรียกว่าเหล็กกันร้าวก็คือเหล็ก temperature steel นะครับ จะมีด้วยกันสอง สองแนวด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือแนวตามขวางนะครับตามขวางแบบนี้นะครับเราเรียกว่า transverse temperature steel แล้วก็แนวตามยาวนะครับ longitudinal นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้อ่าตามนี้ทีนี้นะครับขนาดเหล็กต่างๆเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้แบบมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมทางกรม ทางหลวงนะครับหรือองค์กรใดนะครับที่เขากำหนดไว้อ่าทีนี้มาดูนะครับในการออกแบบ ก็คือพื้นของเราเนี่ยต้องวางอยู่ในชั้นดินเขาเรียกว่า โครงสร้างดินที่แข็งแรงนะครับ ในการออกแบบถนนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณรถบรรทุกสิบล้อนะครับว่ามี กี่เที่ยวนะครับกี่คันต่อวันนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับสมมติว่าไม่เกินสิบคันต่อวันเนี่ยเราก็มาดูว่าถ้าความ คอนกรีตของเราเนี่ยหนาสักสิบห้าเซนนะครับแต่ละชั้นเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับเขาจะกำหนดความหนาขึ้นมานะครับว่า ชั้นแรกนะครับก็จะเป็น ดินเดิมนะครับอันนี้เป็นดินเดิม ดินถมนะครับดินถมจากดินถมก็จะเป็นในวัสดุคัดเลือกนะครับ แล้วก็จากวัสดุคัดเลือกก็จะเป็นชั้นรองพื้นทางแล้วก็พื้นทางนะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะถูกกำหนดนะครับโดยค่า ซี บี อาร์ นะครับว่า ถ้าดินคำเทถ้าดินคันทางนะครับมีค่า ซี บี อาร์ น้อยก็คือกำลังน้อยเนี่ย ความหนาของพวก รองพื้นทางนะครับพื้นทางก็จะหนาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในแบบมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการ กำหนดนะครับความแข็งแรงของชั้นโครงสร้างทางเอาไว้ ทีนี้ขนาดนะครับเรามาดูนะครับว่าขนาดเหล็กนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความหนาของพื้นนะครับ slab thick slab ความหนาของของถนนนะครับสิบห้าเซนอ่ะสิบห้าเซน longitudinal นะครับก็คือ เหล็กเสริมในตามยาวนะครับอ่าอันนี้ให้เป็นเหล็กเก้านะครับเหล็กเก้า at ยี่ at ศูนย์จุดสองแปด เมตรนะครับหรือยี่สิบแปดเซนติเมตร ส่วนด้านด้านกว้างบ้างนะครับด้านขวางนะครับด้านขวาง อ่า transverse นะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับความกว้างของเลนนะครับอ่าถ้าความค่าความกว้างเลนสักสามเมตรนะครับก็ใช้เหล็กหกนะครับสานอ่า at ยี่สิบนะครับเหล็กหกนี้นะครับ at ยี่สิบแล้วก็มาสานเป็นตะแกรงกัน ส่วนเหล็ก wire mesh นะครับในท้องตลาดเนี่ยนะครับผู้ผลิตเขาก็จะแนะนำนะครับว่าเหล็กขนาดสี่มิลลิเมตรนะครับขนาดยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรเนี่ยใช้สำหรับปูพื้นภายนอก wire ตั้งแต่หกมิลขึ้นไปนะครับ เป็นแบบข้ออ้อยใช้สำหรับปูเทถนน wire mesh เก้ามิลลิเมตรสิบสองเป็นข้ออ้อยก็ปูเทถนนที่รับแรงมากอ่าอันนี้เราก็สามารถดูสเปคของผู้ผลิตได้เลย ทีนี้นะครับเหมือนที่บอกนะครับว่าในการออกแบบ แผ่นพื้นบนดินนะครับนะ เราจะกำหนดนะครับ ให้มันมีรอยต่อนะครับรอยต่อ ทีนี้รอยต่อเนี่ยมันจะมีทั้งหมด นะครับ รอยต่อตามขวางนะครับกับรอยต่อตามยาวนะครับรอยต่อตามขวางจะมีด้วยกันสามชนิดด้วยกันรอยต่อตามยาวนะครับจะมีชนิดเดียวนะครับรอยต่อตามขวางเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้เหล็ก dowel นะครับ dowel dowel ก็เป็นเหล็กเส้นกลมนะครับมันมาตัดเป็นท่อนๆ ส่วน ส่วนตามยาวเนี่ยเราใช้เหล็กนะครับ tie bar เราเรียกว่า tie bar นะครับ tie bar จะเป็นเหล็กเส้นกลมนะครับเหล็กเอ้ยไม่ใช่เหล็กเป็นเหล็กข้ออ้อยนะฮะอ่า ขนาดนะครับมาตรฐานนะครับของเหล็ก dowel bar นะครับกับ tie bar บ้างสำหรับกรมทางหลวงเนี่ยในการดูเนี่ยจะดูที่ความหนาของพื้นก่อนนะครับไม่ว่าเราจะดูแบบมาตรฐานไหนนะฮะถ้าความหนานะครับอยู่ประมาณดูของทางหลวงชนบท สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับเหล็ก tie bar นะใช้เหล็ก ดี บี คำว่า ดี บี นี่คือข้ออ้อย สิบสอง คือเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสองมิลลิเมตรยาว หกสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนเหล็ก dowel นะครับก็จะดูว่าถ้าเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ อาร์ บี ยี่สิบห้า ก็คือเหล็กเส้นกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบห้ามิลลิเมตรยาว ห้าสิบเซนติเมตร ทีนี้มาดูรอยต่อนะครับ รอยต่อตามตามขวางนะครับ ตามขวางจะมีด้วยกัน สาม แบบ รอยต่อตามยาวจะมีด้วยกัน หนึ่ง ชนิดนะครับ รอยต่อชนิดที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราเรียกว่า contraction joint ก็คือรอยต่อตามขวาง ตัวนี้นะครับจะทำการเขาเรียกว่ากรีดร่องนะครับ กรีดร่องเขาเรียก saw cut นะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ กรีดร่อง เมื่อกรีดปุ๊บนะฮะเขาเรียกว่าเป็นจุดที่อ่อนที่สุด เวลาเกิดคอนกรีตยืดขยายตัวเนี่ยมันจะเกิดแรงดึงนะครับ มันจะทำให้จุดนี้แตกก่อน เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะมีการเสริมเหล็กนะครับ ที่เราเรียกว่า dowel bar เหมือนกัน อันที่สองนะครับ เราเรียกว่า expansion joint นะครับ ก็คือรอยต่อในการ ขยายตัวนะครับ เพราะเพราะอะไรฮะ เวลาคอนกรีตเนี่ยที่มีความหนามากๆเนี่ย เวลาโดนความร้อนเนี่ยมันจะเกิดการขยายตัว ถ้าเกิดไม่มีรอยต่อชนิดนี้เนี่ยมันจะมันดันกันนะครับทำให้คอนกรีตเนี่ย วิบัติได้ และรอยต่อชนิดสามนะครับ เราเรียกว่า construction joint เอ่อ construction joint ก็คือรอยต่อเพื่อการก่อสร้างนะครับ จะสังเกตดูนะครับเนี่ยเขาจะมีการมีวาล์วนะครับ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์แล้วก็จะมี ตัวเหล็กเราที่เรียกว่า dowel bar นะครับ ในการนี้ก็คือเป็นการเชื่อมนะครับ ระหว่าง คอนกรีตที่เทไปแล้วกับคอนกรีตที่ อันใหม่ แล้วก็ อีกอันนึงเราเรียกว่า longitudinal joint นะครับ ก็คือรอยต่อตามยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก tie bar นะครับ เป็นเหล็ก tie bar อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหล็ก wire mesh นะครับ ก็แล้วแต่ชนิด เหล็ก tie bar ก็คือเป็นเชื่อมนะครับ เชื่อมอ่าระหว่างสอง สองแผ่นด้วยกัน จริงๆ มันก็เป็นเหล็กคอนอ่าเป็นเขาเรียกว่ารอยต่ออ่าแบบ construction joint อีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นทางยาวนั่นเอง อ่าแล้วก็แบบมาตรฐานต่างๆนะครับเราสามารถไปดูได้นะครับ แบบมาตรฐานเนี่ยเขาจะเราเรียนรู้จักแบบมาตรฐานก็ได้นะครับ ว่าในการ ออกแบบหรือการก่อสร้างถนนเนี่ยนะครับใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้าง แล้วก็ step ที่ห้านะครับ ตรงขอบพื้นนะครับ ถ้า ถ้าไม่มีถ้าไม่มีการต่อพื้นคอนกรีตเพิ่มเนี่ยความหนาที่ ที่สุดขอบเนี่ยนะครับอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ หนึ่งจุดห้า เท่า เพื่อป้องกันดินไหลออกนะครับเราต้องมีการเผื่อตรงนี้เอาไว้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของรอยต่อนะครับเหมือนที่บอกตัวนี้ก็คือพวกรอยต่อทั้งหมดนะครับนะมีรอยต่อคือ มันจะเกิดการยืดหดตัวเนี่ย การแตกร้าวแบบนี้นะครับเกิดจากการยืดหดตัวก็คือในเรื่องของ คอนกรีตไม่สามารถรับแรงดึงได้ เราจะต้องเสริมเหล็กนะครับก็คือเหล็ก wire mesh ให้พอนะครับกับรอยต่อให้ให้เพียงพอ และทีนี้นะครับในเรื่องของกำลังอัดนะครับคอนกรีตเนี่ย จะใช้ที่ สองร้อยสิบ เค ซี นะครับที่ทรงกระบอกนะครับเป็นอย่างต่ำหรือไม่นะครับเราสามารถมาดูแบบได้นะครับว่าพวกแบบเนี่ยเขากำหนดได้เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ กำลังของแท่งคอนกรีตนะครับ เป็นคิ้วนะครับ เป็นคิ้วอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ถ้าเราอยากเป็น slender นะครับ เราคูณ ศูนย์จุดแปดสามสาม เข้าไป แล้วก็ slump นะครับ ค่าการยุบตัวเนี่ยไม่เกิน สิบเซนติเมตรนะฮะ โอเคนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับสำหรับวันนี้สวัสดี